ครับวันนี้ผมจะมา Review คีย์บอร์ดครับ NK-006 ครับ Cybertron นะครับ ตัวนี้ครับฟังก์ชันแรกเลยครับ สามารถเปลี่ยนสีไฟได้ครับ 7 สีนะฮะ ปรับระดับแสงไฟได้นะครับถึง 4 ระดับนะครับ ครับ แล้วก็ เจ้าตัวนี้นะครับสามารถกันน้ำได้นะครับ มีนะครับช่องระบายครับ นะครับ ช่องระบายน้ำนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ มันจะเปลี่ยนไปตามสีไฟนะฮะ ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็น สายครับ เป็นสายถักนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ทำสายสีแดงครับ สวยมากครับ ปุ่มจะเป็นปุ่มยางนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบเสียงกดกันนะครับ ว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับ